ว้าว การแข่งซูเปอร์ฮีโร่ฟุตบอล สุดยอดไปเลย Go! ครอคโคไมอย่าแย่งบอลไปสิ
Mhm. Mm.
ครอคโคไมอย่าทำนิสัยเสียนะ โอ้ไม่ เขามีปืนย่อขยาย วิ่ง เบบี้สไปเดอร์แมน เบบี้ไอรอนแมนติดไปกับเขาแล้ว ซุปเปอร์ทรัค
Mm?
ทำอะไรสักอย่าง
Hmm. Huh.
ไปเลยซุปเปอร์สไปเดอร์ทรัคลุยเลย
Mhm.
รอตรงนี้นะเบบี้ ระวัง ดูนั่นปืนย่อขยายเราต้องไปเอาคืนมา
Mm? Uh-huh.
เขากำลังจะทำอะไร โอ้ไม่
Mm.
ลองอีกทีซุปเปอร์ทรัค
Mhm. Uh-huh.
เด็กๆเราต้องร่วมมือกันเป็นทีม
Mm?
ไปเอาปืนจากครอคโคไมกันเถอะ นั่นละเขามองไม่เห็นแล้ว ได้มาแล้ว ครอคไมหายไปไหนแล้ว
Uh. Oh. Huh?
เราจะหาเขาเจอได้ยังไง
Hmm. Mm-hmm. Uh-huh.
มินิซุปเปอร์ทรัคสุดยอดไปเลย
Uh-huh. Oh.
ครอคไมอยู่ที่ไหนนะ
Hmm. Hmm.
ครอคไมน่าจะอยู่ตรงนั้น
Mm-hmm.
เบบี้ไอรอนแมนเธอรู้ว่าจะต้องทำไง ทำให้เขามีขนาดปกติ ครอคูไมขอโทษที่เข้ามาขัดจังหวะการแข่งฟุตบอล
Uh-huh. Ah.
ไม่เป็นไรนะครอคูไมพวกเขายกโทษให้ มาเล่นกันเถอะ
Mm-hmm.
ขอบคุณนะซุปเปอร์ทรัค
Uh-huh. Uh.
โอ้ไม่ไฟไหม้ที่ไซต์ก่อสร้าง ว้าวกวนกู้ภัยมาแล้ว รีบหน่อยทุกคน บิลลี่เอ็ดนาโอเคอยู่ไหมไม่ต้องห่วงนะทุกคน กู้ภัยกำลังมาแล้ว โอ้ไม่ อุบัติเหตุทำให้รถติด จะไปถึงไซต์ก่อสร้างได้ยังไง
Hmm.
มาทิวด้ารู้วิธีเคลียร์ทาง
Uh-huh.
เละเทะไปหมดแล้ว ได้เวลาแปลงร่างและช่วยมาทิลดา
Mm-hmm.
กวนกู้ภัย แยกกันทำงาน แฟรงค์แดนยังอยู่ในไซต์ก่อสร้าง นายต้องไปช่วยเขา แอมเบอร์ทำให้แน่ใจว่าบิลลี่และเอ็ดนาปลอดภัย เจ้าหน้าที่ตำรวจต้องไปจัดระเบียบจราจร
Uh-huh.
ลงมือกันเถอะ
Uh-huh.
เก่งมาก
Mm.
ทำต่อไปนะทุกคน โอ้ไม่ เอ็ดนาและบิลลี่หนักเกินไปสำหรับแอมเบอร์ ช่วยแอมเบอร์หน่อยได้ไหม
Uh-huh. Uh-huh.
เตรียมตัว ระวัง ลุย เยี่ยมมาก มายกบิลลี่พลิกกลับกันเถอะ
Mm.
บิลลี่และเอ็ดนาต้องการการรักษาพยาบาล
Huh? Hmm.
แอมเบอร์ รู้วิธีช่วยพวกเขาไหม เยี่ยม บิลลี่และเอ็ดนารู้สึกดีขึ้นแล้วตอนนี้ ดูสิ แฟรงค์ช่วยแดนออกมา แต่เขาติดอยู่กลางกองไฟ
Hmm.
นั่นไงแฟรงค์ แฟรงค์ดับไฟกองใหญ่คนเดียวไม่ได้
Uh-huh.
ระวัง โอ้ เกือบไปแล้ว
Uh-huh.
มาร่วมมือกันและพากันออกมาอย่างปลอดภัยเถอะ ยอดไปเลยทุกคน ไฟไหม้ใหญ่เกินไปเกินกว่าที่จะดับกันแค่สองคน
Mm.
แต่ดูเหมือนนายจะได้รับความช่วยเหลือนะ ทุกคนพร้อมช่วยกันดับไฟแล้ว ได้เวลาดับไฟ เป็นทีมเวิร์กที่ยอดมากทุกคน โอ้ไม่ ดูเหมือนจะมีเหตุฉุกเฉินในคาซิตี้อีกแล้ว มาเร็วทุกคน ทำงานร่วมกันเป็นทีมก็ไม่มีอะไรจะหยุดเราได้ วันนี้เรามีฟุตบอลนัดสำคัญ ดูเหมือนคร็อคโคไมจะมาเตะด้วยนะ โอเคแต่ต้องสัญญาว่าจะเล่นแบบแฟร์ๆนะ เอาละงั้นเริ่มเลย
Huh? Oh.
ซุปเปอร์ทรัคเขาเล่นไม่แฟร์แล้วนะคร็อคโคไมกำลังโกง
Uh-uh. Oh.
ได้เวลาทำอะไรสักอย่างแล้ว
Huh? Uh-huh.
เย้เซฟลูกไว้ได้ซุปเปอร์ทรัค
Aha.
มาเล่นอีกเกม ซุปเปอร์ทรัคอยากจะมั่นใจว่าคร็อคโคไมจะไม่โกงนะ
Hey! Hey!
คร็อคโคไมทำฟาวล์ นายต้องโดนใบแดงนะ
Hmm? Uh-huh.
สมควรโดนแล้วคร็อคโคไม โอ้ไม่ แป้งแห่งการนอนหลับ ตอนนี้เราเจอปัญหาใหญ่แล้ว ได้เวลาใช้ เอส ที สามพัน แล้ว
Uh-huh.
ท่อฉีดน้ำเหรอ นายจะทำอะไรซุปเปอร์ทรัค
Uh-huh. Uh-uh.
มาแข่งกันเถอะ
Huh? Huh? Oh.
Go! เราตีเสมอ เข้าประตู เราได้ผู้ชนะแล้ว ทีมซุปเปอร์ทรัคเป็นผู้ชนะ เอาละเด็กๆ กลับไปเจอเจนนี่กันได้แล้ว วันนี้เป็นวัน Earth Day เธอกำลังจะสอนเรื่องต้นไม้ นายอิจฉางั้นเหรอ โอ้ไม่ เขากำลังจะทำอะไรบางอย่าง โอ้ไม่นะ ครอกโคไมหยุดเดี๋ยวนี้ การสอนพังหมดแล้วเจนนี่ เราต้องการความช่วยเหลือจากฮีโร่ของพวกเรา
Uh-huh.
เบนปลูกต้นไม้ใหม่ และเขายังมีเมล็ดเหลืออีกเยอะเลย ซุปเปอร์ทรัคพวกเราต้องการนายที่สวนสาธารณะ นั่นคล็อกโค จับเขาไว้ซุปเปอร์ทรัค จับให้ได้นะซุปเปอร์ทรัค โอ้ไม่น้ำมันน้ำแข็ง ได้เวลาแปลงร่างแล้ว รถเก็บขยะทำไมถึงเลือกคันนี้ล่ะ เข้าใจแล้วนายกำลังดันตัวเองไปข้างหน้าแบบนั้นล่ะ
Uh-huh.
โอ้ไม่เข้ามาอีกแล้ว ระวัง
Uh-huh.
นายต้องไปขอโทษเจนนี่และเด็กๆนะ คล็อกโคไมเขาแค่อิจฉาพวกเด็กๆนะ แล้วจะยังไงต่อซุปเปอร์ทรัค เบนและเมล็ดพืชของเขา เราเอาต้นไม้กลับคืนมาไม่ได้แต่เราปลูกต้นใหม่ได้นะ ขอบคุณนะเบน
Hmm. Mhm.
เมล็ดนี้ของเธอนะ
Uh-huh. Mhm.
อย่าเอาไปกินสิคล็อกโคไม
Hey.
เก่งมากเด็กๆ เด็กๆสนุกกันมากเลย ปลูกเพิ่มกันเถอะ
Uh-huh.
ไม่นะ นายกินไปหมดเลย จะทำไงต่อ
Hmm.
ใช่แล้วเราเก็บเมล็ดจากต้นไม้มาเพิ่มได้
Uh-huh. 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 Uh-huh.
เราน่าจะลองใช้ เอส ที สามพัน มาช่วยปลูกนะ
Uh-huh.
ปืนเวลามันจะช่วยเร่งการเจริญเติบโตยอดไปเลย
Hmm.
คล็อกโคอยากจะช่วยนายนะซุปเปอร์ทรัค เป็นไอเดียที่ดีคล็อกโคไมต้นไม้ต้องการน้ำ ปลูกเสร็จแล้ว ครอคโคไมไม่อยากเชื่อเลยว่าจะช่วยพวกเราทำได้ดีมาก เจนนี่มีน้ำใจมากเลย ขอบคุณนะ แต่บางอย่างก็ไม่เคยเปลี่ยนเลย ดูเหมือนว่าทีมก่อสร้างกำลังพักเบรกและคาวก็มาเล่นวอลเลย์บอลกับพวกเขาด้วย อุ๊บฮ่าฮ่านายต้องตั้งใจเล่นหน่อยนะคาวโอ้โอ้มีรถต้องการซุปเปอร์ทรัคไปได้แล้วคาว คาวเรามีเรื่องที่สนามแข่ง เจอรี่ขับเข้าไปในซุปเปอร์ลูป แต่เบนได้ทำกาวหกไว้ที่พื้น แล้วเจอรี่ไปเหยียบมันตอนนี้เขาห้อยหัวอยู่ในลูป นายต้องไปช่วยเขาก่อนที่เขาจะตกลงมา กาวเลอะไปทั่ว เบนระวัง เกือบไปแล้วนะเบน โชคดีนะที่โดนแค่ล้อเดียว นายขับรถบนพื้นกาวไม่ได้นะซุปเปอร์ทรัคไม่งั้นนายก็จะติดเหมือนกัน
Ah, Wama?
อะไรเหรอซุปเปอร์ทรัค
Yamalu. Balaba. Balaba, balaba.
อะไรนะกองทรายเหรอ นายกำลังจะบอกว่าถ้าเราเททรายลงบนกาวมันจะไม่เหนียวใช่ไหม
Manamaya. Aha. Mm-hmm.
ดีมากเลยว่าแต่เราจะไปเอามันมาที่นี่ได้ยังไง
Ha.
รอหน่อยนะเจอรี่ ซุปเปอร์ทรัคกำลังมาช่วย
Ha. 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 Ha.
ได้ผลทรายทำให้กาวไม่เหนียวอีกต่อไปแล้ว
Uh-huh. Mm-hmm.
แย่จังเลยดูที่พระอาทิตย์สิวันนี้มันร้อนมากเลย โอ้ไม่นะกาวละลายเพราะอุณหภูมิที่สูงขึ้นเจอรี่อาจจะตกลงมาเมื่อไหร่ก็ได้ซุปเปอร์ทรัคทำอะไรหน่อยสิ
Uh-huh. Huh. Ha.
ทำได้ดีมากเบนมันจะช่วย save เวลาที่เจอรี่ตกลงมาใช่ไหม
Huh. Mm-hmm.
โอเคแต่เรารอให้เขาตกลงมาไม่ได้หรอกนะเขาอยู่สูงเกินไปซุปเปอร์ทรัคไม่มีทางที่นายจะขึ้นไปหาเขาได้เลย มันไม่ได้ผล
Oh no.
ฉันคิดว่ามีทางเดียวที่จะช่วยเราได้
Ha ha.
เอส ที สามพัน
Ha. Hey hey.
อ๋อเข้าใจแล้วนายกำลังจะใช้เลเซอร์เพื่อตัดกาวออกไปวิธีนี้จะทำให้เจอรี่หล่นลงมาบนกองยางรถฉลาดมากระวังนะซุปเปอร์ทรัคนายคงไม่อยากเฉือนเจอรี่ด้วยเลเซอร์ของนายแน่ๆ
Ha ha ha. Mm-hmm. Huh.
เกือบแล้ว สำเร็จเป็นอะไรไหมเจอรี่มีอะไรเสียหายไหมไม่มีเหรอเยี่ยมเลยมีปัญหาอะไรเหรอเจอรี่อ๋อนายกลัวว่าลูปจะเสียหายแย่จังเลยเราจะทำอะไรได้บ้างไหม อะไรนะซุปเปอร์ทรัคนายทำความสะอาดมันได้ด้วยเหรอยังไงล่ะ
Hey hey. Oh, Yamano. <laughs> Nama nama.
ทำได้ดีมากซุปเปอร์ทรัคนายทำความสะอาดลูปเสร็จแล้วตอนนี้เจอรี่ก็ลองขับขึ้นไปได้อีกครั้งสาม สอง หนึ่ง ไปเลย เย้เขาทำได้ชัยโย ขอบคุณนะซุปเปอร์ทรัคนายช่วยเอาไว้ได้อีกครั้ง
Naga. Hey. Hello.